เฮ้ยไอ้น้องทรงผมทรงนี้หายากที่สุดในยุคนี้แล้วนะเว้ย
อุ้ยเจ้าก็เว้าไปข่อยก็มาตัดอยู่นี่เด้ หาแต่เรื่องตัวเด็กน้อยเนาะเจ้าเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้น้องพี่มีอะไรจะบอกสมัยพี่เป็นเด็กเหมือนน้องนะพี่ก็ตัดทรงผมนักเรียนแล้วก็หล่อพอๆกันกับน้องนี่เลย เสียงภาษาไทยโดยดีไซน์ภาษาอีสาน
นบ ก็คนเดียวกันนั่นล่ะ
วันนี้มาดูทรงนักเรียนกันนะครับเปิดทรงด้วยปัตเตอร์เลียนเปล่าชิดฟันนะครับผมน้องเขาจะหนาหน่อยนะโดยใช้ฝี หวีอุ้ยบอกไปตะพึดตะพื้อเนาะเอาว่าไม่ซัดๆเบิ่งดูโดยใช้หวีใหญ่รองแล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์ศูนย์ปาดออกแบบนี้ครับทำลักษณะนี้เพื่อเคลียร์ผมด้านข้างออกก่อนนะฮะผมน้องเขามาหนามากนะครับเลยต้องใช้วิธีนี้เปิดทางก่อนฮะเราจะสร้างกรอบทรงก่อนครับว่าเราจะเอาความขาวขึ้นระดับไหนนะครับวิธีการสร้างกรอบทรงของผมครับใช้ปัตเตอร์เลียนเปล่านะฮะดันขึ้นตรงๆแบบนี้ครับดันขึ้นบนไปรอบหัวเลยนะฮะเราจะทำจากซ้ายไปขวาหรือว่าขวาจากซ้ายไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางใดก็
หรือว่าขวาจากซ้ายไป
โอ้ยข่อยกะงง
เออคนภาคก็งงเหมือนกัน
โอ้ยถึงไหนละบัดเนี่ย
มาเสร็จแล้วก็ไปเริ่มจากด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันเลยครับก็จะใช้วิธีเดียวกันเลยนะฮะไถวนจากด้านหน้ามาถึงด้านหลังบรรจบกันเลยครับขั้นตอนต่อไปก็มาเคลียร์ผมด้านล่างให้สะอาดเลยไถซ้ำไถย้ำไปเลยนะฮะไถให้เกลี้ยงไปเลยตอนไถเกลี้ยงต้องระวังความร้อนด้วยนะครับถ้าใครมีปัตเตอร์เลียนตัวเดียวกรณีที่เรามีปัตเตอร์เลียนตัวเดียวเทคนิคที่ผมใช้ก็คือ
ข่อยก็ซื้อมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งหันตัว
โอ้ยเบาหยอกเด้อ เทคนิคที่ผมใช้ก็พยายามไถด้านล่างให้เสร็จไวที่สุดนั่นแหละครับแล้วค่อยไปตัดด้านบนระหว่างที่เราไถด้านล่างเราก็เช็คความร้อนของปัตเตอร์เลียนไปด้วยเลยนะครับวิธีเช็คก็ไม่ยากนะครับเอาขึ้นแตะที่มือตัวเองแบบนี้หรือถามลูกค้าฮ้อนบ่บักละ
บ่ฮ้อนอ้ายบ่ฮ้อนข่อยก็ฮ้อนอยู่แต่บ่กล้าเว้า
ถ้าปัตเตอร์เลียนยังไม่ร้อนนะครับเราก็ขยี้ซ้ำได้นะฮะส่วนไหนที่ยังไม่เกลี้ยงครับผมแล้วก็ใช้แป้งปัดเศษนะครับปัดทำความสะอาดไปรอบๆหัวเลยครับขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะจัดการด้านบนด้วยปัตเตอร์เลียนเปล่าแล้วก็หวีใหญ่นะครับ วิธีการก็ใช้หวีใหญ่แนบไปกับหนังศีรษะเลยนะโค้งตามรูปหัวเลยครับแนบศีรษะมาจากด้านหลังเลยครับไถเชื่อมกันมาเรื่อยๆครับจนถึงช่วงกลางหัวนะฮะกลางหัวถึงด้านหน้าก็จะยกหวีลอยเชิดขึ้นแบบนี้ครับแล้วก็ปาดด้านหน้านิดเดียวด้านหน้าค่อยมาแต่งอีกรอบเก็บรายละเอียดรอบหัวก่อนนะครับไถเชื่อมกันให้นวลให้เนียนไปเลยนะฮะด้านข้างด้านหลังก็ไถตามกะโหลกศีรษะไปเลยย้ำว่ายกเว้นด้านหน้านะครับด้านหน้าจะยกลอยขึ้นครับ เพื่อให้ไม่เป็น skinhead นะฮะ ด้านหลังก็ตามรูปศีรษะได้เลยส่วนด้านหน้านะครับด้านหน้าผมก็จะทำลักษณะนี้ฮะเสยขึ้นแล้วก็ปาดตรงปลายครับเสยขึ้นแล้วก็ปาดตรงปลายเลยความสั้นความยาวก็แล้วแต่ลูกค้าด้วยนะครับว่าเขาต้องการสั้นยาวขนาดไหนก็ตามลูกค้าสั่งไปเลยครับน้องนายแบบคนนี้นะครับก็อยากได้ทรงนักเรียนที่เรียบร้อยหน่อย
เอาทรงนักเรียนกินเกียนเด้ออ้าย ขั้นตอนต่อไปนะก็จะใช้กรรไกรฟันปลานะครับมาสับด้านบนนะฮะแล้วก็ด้านข้างให้มันผิวนะครับตรงไหนที่ผมจับตัวกันเป็นก้อนนะครับดำๆอยู่หรือเป็นลักษณะขั้นบันไดรอยฟันปัตเตอร์เลียนเราก็ใช้กรรไกรฟันปลาเนี่ยแหละครับสับออกให้ดูกลมกลืนใส่หวีซ้อยยกขึ้นแล้วใส่กรรไกรแงบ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 ออกแล้วเด้อ
นะฮะ ต่อไปผมก็จะใช้ฟันรองเบอร์หนึ่งครับไล่เงาขึ้นไปอีกผมชี้ไปทางไหนแล้วก็ไถสวนทางขึ้นไปเลยครับจะเห็นว่าฝั่งด้านข้างจะชี้มาด้านหน้านะด้านหลังก็จะชี้ลงนะครับผมก็จะถ่ายสวนทางกับเส้นผมรอบหัวเลยครับต่อไปก็จะเป็นฟันรอง ศูนย์จุดห้า ครับมาขยี้นะเห็นว่าเป็นเงาขั้นบันไดอยู่นะเราจะลบขอบตรงนั้นเลยครับด้วยฟันรอง ศูนย์จุดห้า นะครับ
ฟังดีๆเด้อขยี้ให้ขอบหาย
บ่แม่นขยี้ใจเด้อพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยครับกับทรงนักเรียนของผมนะฮะกับการตัดสไตล์นพดีไซน์นะฮะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับช่างที่กำลังฝึกใหม่อยู่ดูแล้วยังไม่เข้าใจก็สามารถกดเซฟไว้ดูได้อีกครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็แชร์ได้เลยครับถ้าใครชอบเทคนิคความรู้ดีๆแบบนี้กดติดตามได้เลยเบิ่งแล้วม่วนได้ประโยชน์ก็ติดตามโลดแล้ว
เจ้าก็อย่าหมุนข่อยหลายข่อยวินแล้วเด้เนี่ย
ส่วนคนที่สนใจอุปกรณ์ที่ผมนำมาตัดผมให้ดูปัตเตอร์เลียนราคาถูกฟันเฟดสองชั้นแปรงปัดเศษผมแล้วก็หวีทุกอย่างที่พูดมาผมก็แปะลิงก์ตะกร้าสินค้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วใครสนใจกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยครับเป็นไงไอ้น้องทรงนี้ถูกใจไหมสมัยพี่เป็นเด็กพี่ก็ตัดทรงนี้แล้วหล่อเหมือนน้องแบบนี้เลย
เฮ้ๆแท้อยู่บ่อ้าย